แต่ผมไม่อยากให้มองว่า ไม่เกี่ยวเนื่องกัน นะครับหรือเป็นคนละกลุ่ม เพราะผมคิดว่ามันเป็นพลวัตมันเป็นไดนามิกนะครับมันเป็นวิวัฒนาการของการต่อสู้แต่ว่ามันขยายใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเท่านั้นเองนะครับเหตุที่ผมคิดว่าการต่อสู้รอบนี้ขยายใหญ่กว่าช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเพราะหนึ่ง ยุทธศาสตร์ไปไกลกว่าการเปลี่ยนขั้วรัฐบาล คือต้องการปฏิรูปประเทศไทยทั้งระบบใช่ไหมครับไม่ใช่แค่เปลี่ยนขั้วอำนาจจากทักษิณไปฝ่ายตรงข้ามทักษิณเท่านั้นเอง ยุทธศาสตร์นี้นี่แหละ ที่ทำให้คนที่คลางแคลงใจสู้มาแล้วถอดบทเรียนว่าเตะหมูเข้าปากสุนัขไม่อยากออกไปอีกแล้วออกมาเต็มๆแม้นบางคนไม่ได้สบายใจหรือประทับใจลุงกำนันก็ตามแต่ทุกคนถอดข้อระแวงนั้นทิ้งหมดเพราะต้องการปฏิรูปประเทศไทยครับ นี่เป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ที่สุดของการต่อสู้ครั้งนี้ แล้วการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ย ยุทธศาสตร์มันจะไม่มีพลังเลย ถ้าแกนนำไม่สร้างหลักประกัน กำนันถึงประกาศวันแรกๆไงว่า ชนะผมก็ไม่กลับไปเล่นการเมืองแพ้ผมก็ไม่กลับไปต่อให้ชนะเบ็ดเสร็จยังไงก็ไม่กลับไปนี่แหละครับคือหลักประกันของยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดที่ทำให้การต่อสู้ครั้งนี้มีพลังมหาศาล เหตุที่ผมคิดว่า มันใช้เวลานานเพราะการต่อสู้ครั้งนี้เดินสองขา เราสู้สองขาขาหนึ่งคือการเคลื่อนไหวมวลชน แล้วเป็นการเคลื่อนไหวขนาดใหญ่มากมายกว่าในอดีตการออกแบบจัดการแต่ละครั้งเนี่ยผมเชื่อเลยว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายๆโดยเฉพาะการรักษาชีวิตของมวลชนอันนี้เป็นพันธสัญญาของแกนนำนะครับที่ไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสียไปมากกว่านี้นะครับ ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีที่สองคือการเคลื่อนไหวทางความคิด มีการพูดเรื่องปฏิรูปประเทศไทยอย่างเป็นเรื่องเป็นราว แล้วยังไม่จบด้วยนะครับแม้จะมีการสรุป6ประเด็นเบื้องต้นอย่างพี่สลาว่าไปเนี่ยนะครับก็มีความพยายามจะจัดเวทีเพิ่มนะครับเช่นอาจจะมีเรื่องปฏิรูปการศึกษาเรื่องพลังงานเรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่อง งบประมาณนะครับจะทำให้เกิดความโปร่งใสอย่างไรเนี่ยนะครับประเด็นเหล่านี้ยังแขวนไว้อยู่ยังรอการออกแบบนะครับเพื่อให้เห็นภาพการปฏิรูปทุกแง่ทุกมุมที่เราเคลื่อนไหวกันมานะครับฉะนั้นยุทธวิธีสองขาเนี่ยผมคิดว่า มันไปพร้อมๆกัน นะครับมันเลยอาจต้องใช้เวลาบ้างตัวมันใหญ่นะครับมันไม่ได้ตัวเล็กเดินตัวใหญ่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับแต่เคลื่อนไหวทีหนักแน่นนะครับและที่สำคัญที่สุดผมคิดว่า รอบนี้เนี่ย จริงๆเราต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนที่เคยสู้มา 7-8 ปีนะครับแม้ว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการล้มระบอบทักษิณเพื่อปฏิรูปประเทศไทยก็ตามเนี่ยนะครับ เราอาจจะเคยล้มแค่ปี 49 ปี 51 นะครับแต่เราล้มได้ชั่วครั้งชั่วคราวใช่ไหมครับระบอบนี้ก็กลับมาอีก ฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนสำคัญจึงเกิดปรากฏการณ์ที่ผมคิดว่าก่อนการลงถนน 5 เดือนครั้งนี้ มียุทธวิธีที่ผมอยากใช้คำว่าล้อมระบอบทักษิณ ก่อนเข้ามาล้มระบอบทักษิณในกรุงเทพมหานครเนี่ยมีขบวนการ ที่พี่น้องถอดบทเรียน ผมอยากเรียกมันว่าคือขบวนการล้อมระบอบทักษิณคืออดีตพันธมิตรในแต่ละจังหวัดซึ่งวันนี้ก็เป็นกปปส.จังหวัดเนี่ยนะครับคนเหล่านี้มีประสบการณ์ก็จะรักษาดินแดนตัวเองรักษาเขตแดนตัวเองว่า ระบอบทักษิณอย่ามาแหยมนะดูจากผลการเลือกตั้งมันแบ่งชัดใช่ไหมครับหมายความว่าพลังที่เคยต่อกรระบอบทักษิณไม่เคยหายไปไหนเลยเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้าไปวัดการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้สะท้อนทั้งหมด นะครับแต่ในแง่มวลชนร่วมรบเนี่ยผมคิดว่ามียุทธการที่เรียกว่าล้อมระบอบทักษิณอยู่ตลอดเวลาเขาเจาะได้ยากมากภาคใต้นี้ชัดเจนกรุงเทพก็เปลี่ยนไม่ได้ในขณะเดียวกันอีสานของเขาเนี่ยเหนือของเขาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราก็ขยับไปได้มากขึ้น ที่ผ่านมาข้อผิดพลาดนิดเดียวนะครับผมคิดว่าเราไม่สามารถล้อมรวมการเมืองในสภากับนอกสภาของฝักฝ่ายระบอบทักษิณได้อย่างเป็นเอกภาพเท่านั้นเองแต่รอบนี้แม้นไม่เบ็ดเสร็จแต่ผมคิดว่าเป็นเอกภาพมากทีเดียวถึงไม่มีวันแพ้เด็ดขาดครับพี่น้องที่รักครับ เดือนนี้ ผมจึงคิดว่า จุดชี้ขาดจะอยู่ที่กรุงเทพมหานคร แต่ว่าถ้าจะต้องชนะเบ็ดเสร็จและยั่งยืน ทุกจังหวัด จะต้องมีการเคลื่อนไหวมีการทำงานที่ต่อเนื่อง นะครับผมคิดว่าหลายจังหวัดเตรียมมานะครับแล้วก็ บางจังหวัดบางภาคเนี่ย เงื่อนไขข้อจำกัดมันต่างกันมากนะครับอย่างอีสานกับภาคเหนือเนี่ย มันคล่องตัวแบบภาคใต้ไม่ได้อันนี้ก็เห็นใจกันนะครับเคลื่อนไหวทีก็ลำบากเรื่องความปลอดภัย นะครับเรื่องสีแดงอะไรด้วยเนี่ยนะครับผมคิดว่าจะต้องถอดบทเรียนในอดีตเหมือนกันนะครับถ้าจังหวัดไหนเนี่ย ถ้าสถานการณ์มันร้อนมากเนี่ยนะครับผมไม่อยากให้พี่น้องเผชิญหน้าจนต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัวกัน นะครับเพราะงานสู้กับระบอบทักษิณผมคิดว่ามันไม่ใช่งานร้อนอย่างเดียว มันคืองานเย็นด้วย โดยเฉพาะการเผยแพร่แนวคิดการเปิดโปงระบอบประชานิยมนะครับซึ่งวันนี้มันชัดขึ้นจนมีคนพูดกับผมขนาดนี้นะครับมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพูดเลยว่า เขาเสียดายถ้าเวทีมวลมหาประชาชนต้องกลับบ้าน เพราะอะไรครับเพราะเขาบอกว่าเขาจะไม่เห็นพลังที่เอาการเอางานในการเปิดโปงระบอบประชานิยมหรือระบอบทักษิณอีกต่อไปเขากลัวมันไม่จบ เขาเห็นว่าพลังมหาศาลที่พวกเราทำกันมา5 เดือนเนี่ย มันแหลมคมมากในการตีแผ่เปิดโปงนโยบายประชานิยมซึ่งเป็นหัวใจของระบอบทักษิณ ไม่มีที่ไหนทำได้ขนาดนี้ ถ้าวันหนึ่งที่นี่ต้อง ถอยกลับบ้านเนี่ยเขาไม่มั่นใจว่ามันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ฉะนั้นผมถึงบอกว่าต่อให้เลิกยังไงก็ตามเนี่ยนะครับกำนันขอตัวไปพักแกนนำขอตัวไปพักไม่เป็นไรครับแต่ในพื้นที่เราต้องทำงานต่อ นะครับจนกว่าประชานิยม จะหมดไปจากแผ่นดินไทยครับพี่น้องที่รักครับ ผม จึงคิดว่า MOU จากการพูดคุยครั้งนี้เนี่ย ที่ต้องติดมือกลับบ้าน คือเรื่องการปฏิรูปประเทศไทยหรือพิมพ์เขียวปฏิรูปประเทศไทยครับ ไม่ใช่ตำแหน่งรัฐมนตรีไม่ใช่อำนาจรัฐ แต่เป็นสังคมในฝันว่าเราสู้มา 5-6 เดือนเรามีวีรชนเรามีคนเจ็บเป็นพันๆคนเนี่ยนะครับ จะให้สูญเปล่าได้อย่างไร นะครับเจตจำนงของคนที่ร่วมต่อสู้กับเราคือการปฏิรูปประเทศไทยผมคิดว่านี่เป็นงานที่พวกเราต้องทำกันต่อแล้วก็แกนนำก็พูดคุยกันนะครับว่าพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศไทยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะอย่างช้าที่สุดน่าจะหลังสงกรานต์ ช่วงสงกรานต์ที่พอว่างอยู่เนี่ยนะครับผมกับทางทีมงานทั้งน้องขิงเอกนัทเนี่ยนะครับแล้วก็ทีมนักวิชาการที่มาช่วยกันอาจารย์สมบัติอาจารย์จรัส จะหารือกันนะครับเพื่อที่จะสรุปและก็สังเคราะห์ข้อเสนอที่เราจัดเวทีกันมาทั้งหมดเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์เขียว การปฏิรูปประเทศไทยเป็นเหมือนข้อตกลงเป็น MOU ของการต่อสู้ไม่ว่าเราจะเลิกชุมนุมหลังจากชัยชนะไปแล้วก็ตามเนี่ยนะครับแต่ปฏิรูปประเทศไทยทำไม่ได้แค่วันเดียวและก็รัฐบาลเดียวและก็ปีเดียวต้องทำตลอดไปครับพี่น้องครับอย่าหยุด
ครับ
สุดท้ายรอบนี้ ยังไงก็ เข้าใกล้ชัยชนะแล้ว แต่ชัยชนะรอบนี้เนื่องจากเราตั้งธงไว้สูงมาก ผมไม่อยากให้คิดแค่ว่าการพ้นสภาพของรัฐบาลชุดนี้ไปเป็นวันสุดท้ายของการต่อสู้รอบนี้เดี๋ยวอาจจะต้องฟัง ลุงกำนันพูดอีกทีหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าหลังจากได้รัฐบาลเฉพาะกิจ ได้นโยบายที่ดีเนี่ย พลังที่เราต้องทำหน้าที่ต่อคือการตรวจสอบผลักดันเพื่อไม่ให้พันธสัญญาของพวกเราถูกบิดพลิ้วหรือถูก หลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับผมจึงเชื่อว่าไม่ว่าวันไหนไม่ว่าวันนั้นเราจะอยู่ในสถานะกปปส.จังหวัด หรือเป็นแกนนำอดีตแกนนำก็แล้วแต่แต่หัวใจของพวกเราผมอยากให้ เป็นหัวใจที่เต็มไปด้วยความใฝ่ฝันที่อยากเห็นการปฏิรูปประเทศไทยอย่างยั่งยืนครับไม่ใช่แค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อ้าวนกหวีดเดี๋ยวค่อยเป่าก็ได้นะตอนนี้ประหยัดเวลานิดหนึ่ง <laughs> แต่ขอบคุณแล้วครับเป่าไปเถอะพูดเล่น งานร้อนงานเย็นสุริยะใสฝากไว้นะครับ งานร้อนคืองานภาคสนามไปเคลื่อนไหวเป่านกหวีดทำโน่นทำนี่เดินขบวน งานเย็นก็คือสัมมนาติดอาวุธทางปัญญาประมาณนี้พี่น้องครับจังหวัดไหนจะทำอะไรที่เหมาะสมก็ลองไป ดูนะครับให้มันเหมาะสมกับสถานการณ์ผู้ใหญ่สาธิตส่งสัญญาณมาแล้วว่าเหลือ10 นาทีนะครับผมเลยให้เวลารอบสุดท้ายคนละ2 นาทีครึ่งนะฮะส่งท้ายกันจริงๆครับเรียนเชิญพี่ถาวรเสนเนียมครับ
ครับ ครับพี่น้อง ฮัลโหลกปปส.แต่ละจังหวัดนะครับที่ท่านไปทำระดมฟังความคิดเห็นมาแล้ว ก็ให้รีบส่งมาที่กปปส.กลางอย่างเช่นสงขลาน่าจะส่งแล้วนะครับ ทีนี้สิ่งที่ผมพูดค้างไว้ก็คือการติดอาวุธทางความรู้เพื่อให้ไปถ่ายทอดต่อในฐานะแกนนำที่มาประชุมแทนเพื่อนที่ไม่ได้มา สิ่งที่จะฝากต่อไปก็คือ การที่เราไปพบข้าราชการหลายกระทรวง พี่น้องกปปส.ในแต่ละจังหวัดก็สามารถไปพบข้าราชการได้ สิ่งแรกที่ไปพบก็คือหนึ่ง ถ้าข้าราชการต้องการทำงานเพื่อบริการประชาชนให้เขาทำไป แต่ถ้าข้าราชการหน่วยงานใดในจังหวัดของท่าน ดำเนินงานเพื่อจัดจ้างจัดซื้อและส่อทุจริตเอาเงินมาส่งนายกรัฐมนตรีหรือส่งคณะรัฐมนตรีต่อต้านให้มันล้มไปเลยพี่น้องครับอย่าให้มันเกิดขึ้นได้ ท่านต้องสืบสภาพให้ทราบ นั่นคือภารกิจที่หนึ่ง ภารกิจที่สองแกนนำที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีมีบ้างไหมครับในนี้มีไหมครับ ที่ไม่มาก็เยอะยกมือแล้ว
มีครับ
ส่วนมากจะเป็นข้อหาขัดขวางการเลือกตั้ง ขณะนี้ศาลได้วินิจฉัยแล้วว่าการเลือกตั้งเป็นโมฆะ แนวทางในการพิจารณาสั่งคดีของอัยการเมื่อปี 49 การขัดขวางการเลือกตั้งหรือทำผิดกฎหมายเลือกตั้งเมื่อศาลได้วินิจฉัยให้การเลือกตั้งเป็นโมฆะอัยการต้องสั่งไม่ฟ้องคดีนั้นแน่นอนพี่น้องครับ นี่คือแนวทางที่เป็นบรรทัดฐาน บางพื้นที่อัยการสั่งไม่ฟ้องไปแล้วแต่เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน อัยการจังหวัดก็จะส่งสำนวนไปให้อธิบดีอัยการภาคแต่ละภาคหลังจากนั้นก็ส่งกลับก็ไปขอความเห็นชอบที่ผู้ว่าขอให้แกนนำกปปส.และกปปส.จังหวัดนั้นๆไปมอบตัวที่ถูกดำเนินคดี เงินค้ำประกันเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วก็เอาสมุดไปค้ำประกันประมาณ100,000ถ้าไม่มีก็เอาข้าราชการไปประกันตัว แค่นี้ก็จบถ้าไม่มีจริงๆบอกมาเพื่อลุงกำนันใจดีครับพี่น้องครับนะ ไม่ต้องเป็นห่วง ทุกอย่างเรียบร้อยแนวทางมีอยู่แล้ว เรื่องถัดไปครับพี่น้องครับ หลายคนที่ไปต่อต้านนายกยิ่งลักษณ์ และถูกกระทำอย่างเช่นน้องทอมที่เพชรบูรณ์หรือท่านนายอำเภอสมโพธิที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรี ปรากฏว่าเมื่อคืนก่อน ถูกคนร้ายไปยิงบ้านเป็นรูพรุนไปหมดกปปส.ทุกคนที่อยู่ในสุพรรณบุรีที่อยู่ในเพชรบูรณ์หรือจังหวัดอื่นๆที่คนของเราถูกกระทำจากอำนาจมืดซึ่งเราคิดว่านั่นคือฝ่ายรัฐบาลไปรวมตัวกันต่อสู้กับมัน ไปให้กำลังใจ ไปเป็นพยานแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิดแต่ต้องต่อสู้แบบอหิงสา ไม่จับอาวุธขึ้นมาต่อสู้ เรียนไปถึงท่านนายอำเภอสมโพธิที่เป็นนายอำเภอสามชุกได้ข่าวว่านายอำเภอไม่ยอมแพ้มันจะขึ้นป้ายต่อต้านการทุจริตทั่วทั้งจังหวัดสุพรรณบุรี ไอ้น้องสมโพธิมันเป็นเด็กสงขลาบ้านผมขอชื่นชมมันหน่อย ชื่นชมมันหน่อยใครอยู่ใกล้ๆแถวนั้นไปให้กำลังใจและร่วมกันต่อสู้กับความไม่ถูกต้อง เรื่องที่สี่ ฝากไว้ เลือกตั้งสวเสร็จหมาดๆสวมีความเกี่ยวพันกับกปปส.แน่นอน เราต่อสู้กับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ใช้ทั้งกฎหมายและการเมือง ในทางกฎหมายขณะนี้ยิ่งลักษณ์และคนในระบอบทักษิณกำลังจะถูกถอดถอนอยู่หลายคน เริ่มแรกก่อน ฝ่ายโน้น มันจะเอาทาสของทักษิณมาเป็นประธานสว ฝ่ายที่รักความเป็นธรรมไม่ต้องการจะต้องดูกันว่าสวในจังหวัดของท่านมันมารับใช้ระบอบทักษิณหรือรับใช้ความถูกต้องถ้า ทราบว่า มันกำลังจะรับใช้ระบอบทักษิณหนึ่ง เลือกคนของทักษิณมาเป็นประธานสว สองตั้งใจที่จะไม่ถอดถอน ยิ่งลักษณ์และคณะรัฐมนตรีหรือสสหรือสวในสายทักษิณ